เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุรายละ สี่หมื่น บาท ข่าวจริงหรือไม่ ขอรับสิทธิ์ได้ที่ไหนอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้หลายๆคนที่สอบถามกันเข้ามาว่ามีข่าวนะคะในช่องทางสื่อออนไลน์หลายๆที่เลยนะคะว่าผู้สูงอายุนั้นมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ สี่หมื่น บาทค่ะ วันนี้นะคะมีข้อมูลจาก Facebook Fanpage คณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎรนะคะได้ให้ข้อมูลในเรื่องนี้ไว้แล้วค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฟังจบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะ ข้อมูลนี้จาก Facebook Fanpage คณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎรนะคะ ได้โพสต์ไว้นะคะว่าสสณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะคะในในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมและและคณะได้มีข้อสรุปเกี่ยวกับประเด็นที่เป็นกระแสในสังคมออนไลน์นะคะ ได้มีการซักถามประเด็นนะคะ เงินผู้สูงอายุ สี่หมื่น บาทนะคะ ซึ่งคณะกมธ.นะคะได้ได้เชิญผู้จัดการกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตัวแทนอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ และตัวแทนอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งทั้งสามหน่วยงานนี้ได้เข้ามาตอบคำถามทั้งหมด สาม ประเด็น สาม ข้อด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ สอบถามว่าข้อมูลนะคะในการให้เงินช่วยเหลือ สี่หมื่น บาทให้กับผู้สูงอายุนั้นเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะคะคำตอบก็คือเป็นข่าวจริงนะคะ และก็ขอยืนยันด้วยว่าโครงการดังกล่าวนี้มีอยู่จริง สอง มีงบประมาณเพียงพอให้กับทุกคนหรือไม่นะคะคำตอบก็คือมีงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการนะคะ ในส่วนของบ้านผู้สูงอายุนั้นนะคะ จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือต้องมีฐานะยากจนนะคะ รายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ สอง ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ หรือว่าได้รับการช่วยเหลือแล้วแต่ไม่เพียงพอสาม บ้านอยู่ในสภาพที่ไม่มั่นคงนะคะ ไม่เหมาะสมต่อการใช้ชีวิตนะคะ ซึ่งในส่วนของคนพิการนั้นนะคะ ไม่มีการกำหนดเกณฑ์อายุนะคะ แต่ขอให้เป็นผู้พิการและบ้านไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมพักอาศัย และมีการขอไปยังพมจ.ในแต่ละจังหวัด และข้อที่สามค่ะ ได้สอบถามว่าโครงการนี้มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ คำตอบก็คือในการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้สูงอายุนั้นนะคะ กรมกิจการผู้สูงอายุได้ซ่อมแซมบ้านทั้งหมดนะคะ ทำไปแล้วกว่า สามหมื่นสี่พัน แห่งนะคะ โดยในแต่ละปีจะมีงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านนะคะ อย่างเช่นเมื่อปี หกห้า นะคะ ก็มีงบประมาณซ่อมแซมบ้านไปทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อย หลังนะคะ ปี หกหก ซ่อมไปทั้งสิ้น แปดพันสองร้อย หลัง และในปี หกแปด นี้นะคะ กรมกิจการผู้สูงอายุก็มีแผนที่จะขอรับการสนับสนุนจากสำนักงบประมาณนะคะ จำนวน สามหมื่นหนึ่งพัน หลังค่ะ ซึ่ง ซึ่งเป็นจำนวนสูงที่สุดนะคะ เท่าที่เคยขอมาในวงเงินงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่ง พันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะทุกคนสรุปแล้วนะคะ ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุ สี่หมื่น บาทนั้น เป็นข่าวจริงเป็นเรื่องจริงเป็นโครงการที่มีอยู่จริงนะคะ เป็นเงินในส่วนของการช่วยเหลือนะคะ ซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากขอความช่วยเหลือ สามารถแจ้งไปได้ที่ผู้ดูแลหรืออาสาสมัครพมในเขตพื้นที่ เพื่อนำเรื่องพิจารณาไปยังพมจังหวัดในแต่ละจังหวัดนะคะ ในส่วนของกรุงเทพมหานครก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคกรุงเทพได้เลยนะคะทุกคน โครงการนี้ก็มีมาหลายปีแล้วนะคะ เอามาสรุปให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงแล้วก็มีโครงการอยู่จริงค่ะ ใครสนใจนะคะ ไปทำตามที่บอกได้เลย ใครฟังจบแล้วนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยเผื่อใครเดือดร้อนอยู่จะได้รับความช่วยเหลือค่ะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ